ท่าแสมสารชาแนล ชาแนลของคนอึดเวียก
มาทดสอบการบินมาดูวงรอบบินกันครับแต่ประมาณไหน เพิ่งขัดเสร็จครับยังไม่ได้ลอง ก็มาดูพร้อมกันนะครับแต่ก็ คิดว่ามั่นใจประมาณ 90-95% ครับ ปาครั้งแรกจะปาวัดลมดูก่อนนะครับผม มาดูว่ามันจะไปทางไหนโอเคครับลมพัดไปทาง ขวามือ หน่อยหนึ่งครับเราต้องปาประมาณไปทางซ้ายมือนิดหนึ่งครับ มาลองดูครับปาซ้ายมือเราจะเป็นยังไง ว่าจะมาตรงตัวหรือเปล่าครับ มาครับโอเคปาไปแล้วฟึบ มาแล้วครับวงบินมาแล้วครับตีวงมาแล้วครับตรงตัวอยู่นะครับโอเคครับโอเค เดี๋ยว มาดูอีกรอบนะครับ พอดีถ่าย2ช็อตพอดีแบตหมดครับ แบตหมดก็เลยมาถ่ายใหม่ครับ มาดูอีก ครับ ทีนี้ชาร์จแบตแล้วครับมาดูอีกทีครับปาไปทางขวามือนิดนึงเหมือนเดิม ปาซ้ายมือนิดนึงครับพอไปทีมาแล้วครับวงบินมาแล้ว โอเคครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ
อีก ที มาแล้ว ครับ ครับ